สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สงสัยผม3เส้น ตัดประเด็นนั่งท้ายเรือ พี่ชายแตงโม สงสัยผม3เส้น ทำไมมีแค่คนเดียว ตัดประเด็นแตงโมนั่งท้ายเรือ ก่อนหน้านี้ Facebook Happy Melon Official มีการเคลื่อนไหวปริศนา โพสต์ภาพขาที่มีรอยช้ำ เขียนข้อความว่า ขาเราเจ็บ เราจะไปนั่งยองๆฉี่ท้ายเรือได้อย่างไร เพื่อนรัก ต่อมาไม่นาน มีการโพสต์คลิปแตงโมนั่งอยู่ที่หัวเรือ ความยาวคลิป 13 วินาที พร้อมเขียนข้อความว่า ขนาดนั่งเรือเล่น คลื่นยังกระแทกขนาดนี้ แล้วเราจะไปนั่งฉี่ท้ายเรือได้หรอ ใช่ไหม เพื่อนรัก หลังโพสต์ดังกล่าว ต่อยดายศพี่ชายแตงโม แสดงความคิดเห็นว่า ลมแรง คลื่นแรง เรือโคลงมากขนาดนี้ น้องผมปลิวมาก คนอื่นก็ไม่น่าจะต่างกัน แต่เจอ3เส้นคนเดียว ความคิดเห็นส่วนตัวผม ยิ่งเรื่องนั่งท้ายเรือแบบนั้น ตัดออกไปได้เลย ไม่เชื่อตั้งแต่วันแรก สำหรับเรื่องนี้ แม่ของแตงโมให้สัมภาษณ์ว่า แม่ไม่ได้เป็นคนโพสต์เฟซบุ๊กแตงโม ส่วนภาพที่เผยแพร่ออกไป ตนเองเคยเห็นหมดแล้ว เพราะอยู่ในโทรศัพท์ที่ตำรวจคืนมา พร้อมระบุได้ว่า คนที่มีรหัส ID ของแตงโมมี 3 คน ได้แก่กระติก แอนนา ส่วนอีกคนไม่มั่นใจไม่อยากพูด ถามว่า เชื่อว่าแตงโมถูกฆาตกรรมหรือไม่ นางพนิดาระบุว่า เชื่อว่าเป็นการฆาตกรรม เพราะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติม โดยเปิดเผยแล้วด้วยว่ากระติกกับแตงโมทะเลาะกัน ก่อนจะไปล่องเรือ ทั้งคู่มีเรื่องทะเลาะกันหนัก ไม่คุยกันนานถึง 3 เดือน ทะเลาะกันอย่างแรง เพราะแตงโมจะเปลี่ยนผู้จัดการใหม่ เป็นแอนนา ทำให้กระติกหางานให้ไม่ได้ แตงโมยังให้เงินเดือน กระติกเดือนละ 6,000 บาท แม่คิดว่ากระติกน่าจะโกรธแค้น ไม่เจอกัน 3 เดือน แต่วันหนึ่งกระติกโทรหา ชวนแตงโมไปลงเรือ แตงโมก็ไป คิดว่าดีกันแล้ว เพื่อนคงไม่ทำร้าย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ